นี่ไงพี่เจมลงมาแล้ว
กับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะอ่า
อืม อืม
อะไรวะ อ่า วันนี้เราจะมาทำการแข่งรถกับคุณอาร์ต
มันตายแล้ว
เครื่องบิน
ไม่เอาไม่แข่งจะเกมคน
อ้าวคุณมาแข่งเหรอ
เฮ้ยเอาเอา
อ่า สุดยอดครับ ไหน คนไม่แข่ง เอ้ย เฮียอะไรเนี่ย
ยิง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 โง่ยิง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 
ไอสัตว์นี่ไอเฮียนี่แย่งกู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แย่งกู แย่งกู
ไอ้เกมแรงอุ้ยอู้เต็ม
นี่แย่งกู แย่งกูไอสัตว์
เต็มสี่แล้วแป๊บนึงเกมสี่
แม่ ไม่รู้อะไรแล้ว ไป วิ่งหนี
คอปเตอร์ทีดิ
อ้าว ไม่เอา ไม่เอา ต้องเสกเอา เฮ้ย ยิงมึงไม่สามนัดเลยเหรอ
เอาคนอื่นเอาคนอื่นเอาคนอื่นเสียอัน
พอครับ พอครับ ผมขอโทษครับพี่ มาฮะ วันนี้เราจะมาเล่น รถมีโอ มึงมาไงเนี่ย
ยกหน้าเยอะๆยกหน้าเยอะๆจะตก ยกหน้าเยอะๆพี่พี่เจยกหน้าเยอะ
รถเขาพี่
เฮ้ย แล้วเราไปทางไหนอะ
ๆยกหน้าเยอะๆยกหน้าเยอะๆพี่เจ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาทางไหนก็ไปทางนั้นอ่ะ
โอ้
เงี้ยพี่เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาสามร้อยผ่านดีกว่า
แป๊บนึง
มา
เฮ้ย ใครยิงกูวะ
แล้วถนน เฮ้ยไม่ใช่อาร์เบลมันมาแล้ว
หนีดิ เฮ้ย
จะจัดการให้
ไอ้เหี้ยเอ้ย คนไฟลุก
วิพี่เจมส์ตาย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 
อยู่ไหนวะ
เอาปืนออกมาเอาปืนออกมายิงกระไป
ไหนวะ
ขี้เกียจ
อะไรอ่ะ
ฆ่าพี่เจมส์เลย
เนี่ยต้องเอาเนี่ยออกมาเว้ย
ตา
โหไม่เอา เชี่ยอาร์ตเดี๋ยวโดนกู
ไอ้เหี้ยอาร์ต
นะอยู่ไกลร้อย
เชี่ยเนี่ย
ที
ไม้
เอ็ดเคแม่งโหด
ที โอ้โหไออาร์ตกูไม่ทน
อุ้ยขึ้นแล้วไอ้ขึ้นแล้วไปเบย
ไอ้เหี้ยบึ้มบึ้ม
ไปขึ้นเป็นสิ
ไปหนี
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเราไปสนามบินก่อนดิ แบบเออ ใจเย็นสิพวก
มันมาแล้วมันมาแล้ว
วาร์ปแล้ว
ไหนอ่ะ
กูวาร์ปแล้วหนีกัน เราจะเอาเครื่องบินออกมาขับกันนะฮะ
เอามันว้าไปหาพี่พี่เจมันว้าไปหาพี่อ่ะเอาไม่ใช่ว้าไปหา
ไหน ไหนวาร์ป แหมมันไม่กล้าวาร์ปมาหาพี่หรอกไอ้น้อง
นับ นับคืออะไรพี่เจมนับคืออะไรช่วยแปลให้ผมที
นี่เลย
แล้วมันขึ้นก่อน ขึ้นละไปเบย เฮ้ยเดี๋ยวเตรียมร่มชูชีพก่อนเตรียมร่มชูชีพยัง
อะไรอ่ะ
ร่มชูชีพ
ไม่ต้องเตรียมได้แม่งมาไอ้เหี้ย คือเนื้อตอนนี้ก็เครื่องบินได้ขึ้นสู่ อวกาศเรียบร้อยแล้วฮะ สมรภูมิครับตอนนี้ก็บินไปอย่างสวยงามนะฮะ
ออกจากสุวรรณภูมินะครับ
ตอนนี้ก็เครื่องบินขึ้นสูง
มันกำลังบินมาครับ
สูง
ตูม
เชี่ยอะไรมึงเนี่ย เฮ้ย เออเครื่องบินตกน้ำ ชิบหายละ
ช่วยด้วยครับโอ้แม่งส่งมาเป็นขบวนเลยครับพี่ครับ
หนี แม่อึดอืม
แม่งจะเอาคืนครับ
อะไรเนี่ยแม่กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มันมาตามล่าอาร์ตคนเดียว่พี่เจมส์ไม่เป็นไรอาร์ตจัดให้เอาคุณใช่ไหม
แม โอ้โหกำลังไปได้สวยเลย
ไปเจมเอาปืนออกมาฆ่ามัน
แล้วมึงไหนสัตว์
ขี้เกียจละ ต้องขับหนีอย่างเดียวอย่างนี้ เอ็นจี
โหเอาแต่คันเปลี่ยนคันมั่งดิ
ห้าร้อย อันนี้แรงสุดแล้วที่ผมเล่นมา
ไหน
เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งอยากเป็นคันอื่นมั่ง
มันไฟ ตัวได้
ไปเจมเอาเครื่องบินเจ็ตมาได้ปะ
อัดไฟอยู่เหรอเออแป๊บนึง
อืมคงป่า
โอ้ เฮ้ยลง
อุ้ยพี่พี่พี่เจมหนีไวๆเลยนะพี่เจม
เอาไปกันไปกัน เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันมันจะมาแล้วเปลี่ยนกัน
ไปไกลๆเลยนะ
ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วครับไป
โอ้ มีตั้งหลายอัน
มันมาแล้วไปดิ
โอ้โห
มึงรีบเหรอไอ้สัตว์
โอ้
โอ้
ได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ไปเจอมันอีกแล้วเลย
เอาตำรวจแล้วตำรวจแม่
แม่ง แม่งถ้ามันทำร้ายตำรวจ
อะไรเดีย
เคียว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 
อีกนะ จับเข้าคุก
ตำรวจต้องใช้ปืน
ไม่เอาละ เราต้อง
ตำรวจอันนี้มันพยาบาล นี่มันหมอ
เฮียมเนี่ย จะเอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แม่แม่เดี๋ยวก่อนดูท่าเดินด้วยถ้าดูท่าเดินก็รู้เรื่อง สัตว์เอ้ยถ้าเดินรู้เรื่องอย่างโยกโยกโยก
ไม่เคยโดน
ตบ จะไฟกับพยาบาลไหนเฮีย
เย่เย่เย่ว่าว่านี่คือการชกนะครับทำอย่างนี้เป็นเป้าพี่เจนเนี่ยทำอย่างนี้เป็นเป้าเนี่ยอย่างนี้เป็นเป้า
แม่ แป๊บนึง ซูเปอร์ จี ที ไหนมันดูดิรถอ่ะโอ้เย็ด
คุณด้วย
แล้วครับไป
นับคืออะไรพี่เจมแปลดิ
เน็ตแม่อย่างแรง
นับอ่ะ อุ้ย
เฮ้ยจะชุด
ว้า วเด้งกลับครับปูมรถมันเด้งเหรอพี่เจม ประตูเดียว บ๊ายบาย ดูสันติภาพ
สไลด์โลสัตว์ที่สวยๆมึง
โอ้ยหนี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 
พยาบาลขับรถไปไง
ไป
กูดีส้นตีนเลยเนี่ย มือมึงคุ้นนะ
พี่เจมระวังมันนะเว้ยมันใกล้มือ
เดี๋ยวกูดีพี่อ่ะ
อาจจะมีพลังงานซ่อนอยู่
ไป
ก็เป็นไปได้ ถอดไม่เป็น
เตรียมเปลี่ยนรถเถอะมันไม่เฟี้ยวเลย
พี่ชอบปะ เยดิฟยังสวยสวยเฮีย
มาแล้ว
ต้อง
มึงมายังไงมึงเป็นผีปะเนี่ยเฮียวาร์ปตัวมา
อ่านอ่าน อ่าน
ออกมาชการ์เด้น
เดี๋ยวตอนนี้เขาลงไปแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเขาจะกลับมาใหม่
ไปยังต้องหารถดู
เฮ้ยให้ตอนคืนแล้ววะ
เองปรับไงเดี๋ยวทำให้
ตอนกลางคืนนี่
พี่เจมส์พี่เจมส์
เอ้ยใจเย็นใจเย็นหืม
แข่งกับคันนี้เปล่า
พี่เจมส์เอารถไอ้นี่เอาคาดูเรียนให้ดูเลย
ดูเล่นอะไรกัน
ดูเรียนแปลว่า
เล่นมาเล่นนะพี่เจมส์
ดูเรียนแปลว่าอะไรก็
พี่เจมส์ รอนี่ดูก่อนดี
แปลว่า
ว่า
ราชินีโอ้
นวัตกรรมใหม่แห่งอนาคตเรา
เยดเด้ รถส้นตีนแล้วเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
เราเดี๋ยวเราดูหลายๆคันแล้วนะ
เฮ้ย
สามห้าศูนย์
โอ้ ไม่สวย กากไม่เอา
มันต้องขึ้นที่ไม่ไม่ค่อยมีเนินนะ นี่เลย
ตรงนี้ไม่มีเงิน
นี่แล้วคันนี้ เย็ดไม่
ไม่
นี่
สวย
สวย
นวัตกรรมใหม่อยู่
ไม่สวย
เย่ ได้อยู่ในเครื่องเสียงเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปดูดังฟังฟังเดี๋ยวฟัง ตุ้ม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  สุดยอด
เฮ้ยผม
นี่ขี่รถส้นตีนอะไรมาเนี่ย
ดูนวัตกรรมใหม่
โอ้
เที่ยเรือ
นวัตกรรมใหม่ใช่ไหมเอ้ยขอขึ้นบ้างดิ
มาดิ
ถอยสัตว์กูขอ
แน่ เอาใหม่ก็ได้นะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับโอ้สุดยอดครับตอนนี้ขี่ตรงอย่างเดียวแล้วไม่กลัวความฮับพันนี้
นี่มันเรือ
นั่นแหละเรือนวัตกรรมใหม่รู้จักก็โอ้โหสุดยอดโอ้โหเด้งโอ้โหสุดยอด เลี้ยวเลี้ยวเหมือนเครื่องบิน
เย้ หมูเย้
โอ้โหโอ้โหเหมือนเครื่องบินครับสุดยอดแล้วตอนนี้ก็ กำลังจะทำการสู่ลงน้ำครับ
พี่โดนได้แล้ว
ไป
หนีอะไรโอ้โหแม่งตามมาอย่างเร็ว
เฮ้ยมึงเร็วยังวะไอ้เหี้ย สัตว์จะไปฮะไป
นี่แม่งเร็วกว่า
สปีดแม่ เราปรับสุดแล้วนะ โอเค
เรือคว่ำอ่ะพี่เจมาเอาคันใหม่
อาร์ตกูตาย
ตายเหรอว้ามาหาดิแป๊บนึงขอขึ้นบกก่อน
ไม่ได้ตายกูหลอกเล่น สีได้ปะวะ มันจะได้แรงๆ เฮียไม่ได้สัตว์เอ้ย
อ้าวพี่เจมอยู่ไหนเนี่ย
แล้วทำไมเรือกูจมล่ะ
ไม่รู้
แม่
มาช่วยแล้วพี่เจมส์ตัวขึ้นมาอยู่ไหนอ่ะ
นี่ต้องอันนี้โอ้โหสุดยอดครับรถเอารถลอยน้ำได้ เอ็ดเค
อ่ะ
ไอ้
พี่เจมส์
อุ้ย
เหี้ยแม่งชนเลย
มาช่วยแล้วเดี๋ยวเสกเรือให้
ถามไอ้อาร์ดี้มันปรับ speed เท่าไหร่
พี่รอผมด้วยพี่
อาร์ตปรับ speed เท่าไหร่
พี่รอผมด้วยพี่
ฮะ
อาร์ตนี่ปรับ speed เท่าไหร่
คูณสาม
ฮะ
คูณสาม
อะไรนะ
เอาเด็กพี่เจมส์เนี่ยคันเนี้ยขึ้นไปเลย
เท่าไหร่นะพี่เจมส์
ไป
มันบอกเท่าไหร่นะพี่เจมส์
คูณสาม
พันสาม
คูณสามคูณคูณสาม
คูณสามทำไมพี่เจมส์ไม่ช้ากว่า กดนี่ค้างไปเลย
กดเฮียอะไรให้มันเร็วๆไว้สัตว์
เออพี่เจมส์ปรับ speed เป็นเปล่าโด
แซดแซดป่าวะ
เออเราจะไปท่องโลกใหม่กันนะครับ
อันกด speed อะไรอ่ะ
อ่า
นะมึงกดส้นตีนเลยเนี่ยมึงถึงเร็วอย่างนี้
ไม่รู้กดมั่ว
แล้วตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย
ออกจากแบบออกจากเกาะไกลมากอ่ะ
แล้วตอนนี้ก็ออกมานอกแมปแล้ว ก็เป็นไปได้วับ
น่าเห็นเห็นชายหาดแล้ว
เมื่อกี้มันเห็นใจหายแล้ว
แล้วตายแล้ว เย่เย่เย่
มึงเห็นใจหาดทำเหี้ยตอนนี้
พี่เจมมานี่เดี๋ยวอาจจะสอนให้มันไวๆพี่เจมขึ้นมาบนบกก่อน
ฮะกูกินมาม่า
เออ
กูไม่กินไวๆ
มาหาอ่านกันสิจะเอาไหมเนี่ยอันนั้นอะอะไรวะที่มันสามารถ
ครับ ไม่รู้
ไม่ทราบสิครับตอบไม่รู้ทำไม
เร็วๆอะ
ไม่ทราบครับ
พี่เจม
โอ้ยเล่นบอล
พี่เจม
ฮะ ฮะ
กด เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง และเห็นตอนที่มันจะมีครีเอทีฟอะไรสักอย่างอ่ะไอซีอาร์
พี่เจมลงเสร็จยังเนี่ย ลงเสร็จหรือยังของหนู
อะไรสักอย่างเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น อันไหนวะน่ะ speed ข้างล่างอ่ะแล้วก็ปรับเป็นคูณสามอ่ะ
เออ
อยู่ข้างล่างปรับคูณสาม
แล้วตอนนี้ก็สภาพอากาศเป็นยังไงเราไปดูนะฮะ
ตอนเนี้ยของหนูลงเสร็จยัง
ไม่รู้ครับแป๊บหนึ่ง ก็อืม อืม จะทำอะไรวะ อ๋อ เราจะโดดเราจะโดดเราจะโดดนั่นไงนะ
อย่าเพิ่ง
เราจะโดด
หนึ่งสองไปแล้ว
ไป เอาเหี้ยแหลกแหลก
สาม สาม
เอามาแหลกพร้อมค้างเลยสัตว์ กูตกตายห่าแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหดี วู้ฮู้เย็ดก็ยังสวยงามเฮ้ยเย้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 เออ สัตว์
ลงหมด
เย็ดกูเด็กแนว เฮียเนี่ย
โอ้ย
ใจเย็นครับพี่
กูไม่นั่งแล้วตรงเนี้ย เฮ้ยพี่เจมส์ของหนูเสร็จยังเนี่ยหนูเล่นแล้วเนี่ย
จริงไงพี่ เออพี่เอาไปคืนไอ้เหี้ย
พี่เจมส์สมัครเป็นหรือเปล่า
ฮะ
เออเดี๋ยวค่อย
เฮ้ยเข้าออกไปดูก่อน
ยังอาคลิปอยู่ครับ
ก็ออกสิครับ
เดี๋ยวก่อนไม่ผู้ภาษาคนนะเนี่ย
พักแปดก็ได้
เหี้ยลงมาเนี่ย
ไอ้เชี่ยคอปเตอร์นี่ของชอบ
พี่เจมส์ระวัง
ฮะ
เจมส์ระวังกูนอนติดพื้นอ่ะโอ้ยพี่เจมส์
อุ้ย
แล้ว
ระวังเฮ้ย
ออกก่อนออกก่อน
จัดการมันจัดการมัน
แป๊บนึงแป๊บนึง